สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ kingcj Channel วันนี้เราก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Real Boxing ทู นะครับผมเป็น part ที่ สอง กันแล้วนะฮะ ซึ่งตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ North America นะครับผมในโหมดเนื้อเรื่องนะ ก็เพิ่งจะอยู่ที่ยิมที่ สอง เองนะครับผมจะไม่ผิดนะครับผมโอเค เดี๋ยวมาดูก่อนดีกว่าครับว่ามีโหมดอะไรให้เล่นบ้างครับที่จริงมันมีโหมดที่ชื่อว่าจิมด้วยนะครับไอตัวนี้จะเป็นการฝึกนะ เนี่ยเข้ามาตรงนี้นะฮะมันจะเป็นการฝึกได้ stat นะครับผมในการไปใช้งานนะไม่ใช่ได้ stat ก็คือฝึกเพื่อให้ได้ อี เอ็กซ์ พี ในการไปใช้งานนั่นเองนะครับเพื่อเอามาอัพ stat ให้เราเก่งขึ้นนั่นเองนะ ตอนนี้จิมครับมีทำอะไรบ้างครับมีชกกระสอบทรายกระโดดเชือกแล้วก็ตีลูกอะไรสักอย่างนะฮะมันก็จะมีบอกนะครับว่าทำเพื่ออะไรนะครับผมกระสอบทรายมันก็ทำให้แข็งแกร่งขึ้นนะส่วนกระโดดเชือกก็ stamina นะครับผม double n back นี่ก็เป็นเรื่องของ speed นะครับผมเดี๋ยวเราไปลองดูกันทีละตัวนะครับว่ามันทำอะไรกันบ้างนะฮะ เพิ่งผมจะบอกว่าเอาจริงๆผมก็ไม่ถนัดเท่าไหร่นะ อ่าโอเคยังยังนานผิดแล้วนะฮะ ปึ๊บ เฮ้ยถูกเฉย อ๋อช้าไปครับ โอเคช้าไปนะ ผิดข้างว่ะ ไอเนี่ยผมยังจำไม่ค่อยได้เลยโอเค อ่าสวยครับสวยฮะ อ้าวถูกแล้วไม่ใช่เหรอ มันผิดฝั่งยังไงอ่ะ อ๋อโอเค อ่าผิดข้างครับผม มันต้องใช้สมาธินิดนึงอ่ะโอเค อ๋อผิดข้างได้ไงวะ มันไม่น่าจะผิดข้างนะ ที่ผมดูอะโอเค อ่าผิดข้าง มันต้องใช้สมาธินิดนึงนะแบบว่าต้องแยกประสาทนิดนึงเลยแหละ อ่าผิดข้างอีกแล้ว ได้หกสิบเจ็ดเองฮะครั้งนี้เราซ้อมก่อนที่จะขึ้นเวทีจริงนะฮะ โอเค อ่ามาสมาธิต้องมา โอเคได้อยู่ครับ อืม โอ้ยเกือบไม่ทัน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยผิดข้าง อ่ามาได้อยู่ โอ้ยผิดข้างอีกวะ โอ้ยผิดข้าง ให้ตายเถอะ อืมได้อยู่ได้อยู่ อ่าเกือบไม่ทันฮะ โอ้โห โอ้โหทันเฉย เอาผิดข้างว่ะ ได้ท่าสุดท้ายไหมเนี่ย โอ้โหสวยสวย
Wow.
ยับแจ๊บโอเค โอเค โอเค อ่าฮุกฮุก อะไรวะเนี่ยอุ้ยเกือบเกือบ อืม perfect perfect โอ้โห โอ้โหบัตรเป็นชุดเลย แยบแยบแยบฮุกอ้าวผิดข้างครับผม หมดเวลาเลยสองร้อยสี่สิบสี่เฮ้ยดีขึ้นตั้งเดิมเฮ้ยดีขึ้นกว่าเดิมตั้งเยอะนะฮะโอเค ไปกระโดดเชือกไปกระโดดเชือกกันบ้างกระโดดเชือกก็เล่นยากอยู่นะถ้าจำไม่ผิดอะ เนี่ยมันกระโดดผิดแล้วอะ โอเค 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 โอเคมาเล่นออดิชั่นอยู่เลยครับท่านผู้ชม มันต้องมาให้มันอยู่ใกล้อ้ายผิด คือต้องให้มันอยู่ใกล้ๆกับสีขาวให้มากที่สุดอะวงของเราอะค่อยกดนะ ไม่งั้นมันจะไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่ โอ้โหมันเป็นเกมที่ต้องใช้ระบบประสาทเยอะมาก ในการแยก ถึงจะดูกิ๊กก๊อกก็เถอะ อุ้ยได้ว่ะมาแล้วว่ะออดิชั่นว่ะมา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 โอ้ย ร้อยสิบสามอะ โอเค มา ต้องมาเนี่ยจะพูดแบบนี้ โอ้ยเดี๋ยวเอาไปไปไป ไปไป ใจเย็นไว้คือความสัมพันธ์ไหนมันผมเขียนให้ผมกด เริ่มใหม่เริ่มกดใหม่แล้วมันเลยแบบว่า สมาธิมันเลยหลุดเห็นไหม พูดไม่ทันขาดคำโอเคเดี๋ยวมันจะเสียเวลาเกินไปนะครับเดี๋ยวอันนี้ผมเอาไว้เล่นนอกรอบนะฮะไปต่อยกันเลยดีกว่า ต่อยกับท่านผู้ชมนะโอ้โหไม่ใช่นะครับผม อ่าเราผ่าน story fight ไปแล้วนะเดี๋ยวเรามา tutorial กันดีกว่าครับว่าเขาให้ทำอะไรกันบ้างนะไปลุยกันเลย รอจนหนวดยาวนะฮะ Advanced Tutorial นะครับผมก็คือเรียนรู้การ movement นะฮะการเคลื่อนที่นั่นเอง โอเค อย่าเป็นเหมือนกับมะเขือเทศแล้วกันนะที่ให้คนอื่นเขาซ้อมนะ โอ้โอ้นั่นคืออะไรวะเนี่ย เฮ้ย อยู่ดีมันก็เป็นท่าให้ผม แบบผมไม่ต้องกดอะไรเลยอะ หมัดชุดกับหมัดชุด บากโอ้โห เหมือนเป็นท่าไม้ตายโผล่มาทางด้านขวามือนะพอเรากดมันก็จะเป็นชุด combo ให้เรานะครับซึ่ง กดแค่ครั้งเดียวนี่สามารถ combo ได้ถึงเสียชีวิตเลยทีเดียวนะ ไปฮะ Legendary Fight ครับไปสู้เลยฮะ หลังจากติดโควิดมานานก็เข้าเฟิร์มกันเลยนะครับสำหรับทางด้านของฝั่งเรานะ คนนี้เขาชื่ออะไรเนี่ย Y Pool เหรอ ไปลุยกันเลยฮะ มาแล้วครับท่านผู้ชมขอยินดีต้อนรับอะไรวะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่สนามมวยลุมพินีนะฮะ วันนี้ก็มาพบกับคู่มวยคู่เอกของเราเช่นเคยกับ ช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณนะ มาแล้วครับเจ้าหนุ่มนักมวยสากลจากไทย นายข้าวต้มมัด สอปอประมุข เย่ แล้วคนนี้ครับผม เขาคือใครไม่มีใครทราบ เขามาจากดินแดนดาวดาวใดอะไรก็ไม่รู้ ไปต่อยกันเลย อย่าลีลามากนะฮะ มา ต่อยกันแบบแฟร์ๆนะ ตอนนี้หมัดขวาเราจะบวก damage รุนแรงนิดนึงครับ อัปเปอร์คัตไปลูกนี้ โอ้โห การก่อนการก่อนการก่อน อืม ขวา stamina มาก่อนครับ โยก โยกได้แล้ว อัปเปอร์คัต อือโยก อัปเปอร์คัตได้อยู่ อืมมันตีไม่เข้าเลยว่ะ อืมอัปเปอร์คัต อัปเปอร์คัต การก่อน เอามาดิ เอาโอ้โห ตอนนี้ stamina กันหมดแล้วฮะ มันไม่ค่อยออกว่ะ เอาหลบอัปเปอร์คัตไปดิเอ้ยฮุกไปฮะ แยบ แยบ หลบได้ ฮุกไป โอ้โห มันติดอยู่ ติดอยู่ฮะ แยบ แยบ อุ้ย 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 โดนลำตัว อืม อัปเปอร์คัตไปหนึ่งที อุ้ย ได้ว่ะ อืมเอา combo มาฮะ จังหวะนี้ เหลืออีกเจ็ดวิ อืม combo มันยังสั้นๆอยู่ อืมฮุกไป อัปเปอร์คัต โอ้ มันกอดแล้วว่ะ มันจะไม่ไหวแล้วไง โอ้โห ไม่น็อก ไม่น็อก ผมพากมวยไม่ค่อยเป็นซะด้วยสิ แต่มันต่อยมัน แต่มันต่อยมัน เอาจริงๆ มา ยกที่สองครับผม โอ้โห ตาแตกกันแล้วฮะ ต่อไปต่อยลำตัวครับผม มาต่อยลำตัวจะอืม อืม รอจังหวะฮะ รอจังหวะ อุ้ย เลือดแตกเลย อัปเปอร์คัต อุ้ย กันไว้ก่อน บล็อกไว้ก่อน บล็อกไว้ก่อนอ๋อบล็อกไว้ก่อน เอา หลบมาอย่างงี้ โดน โอ้โห น็อกเลยฮะ หลบแล้วฮุกขวาครับ ลูกนี้ ลุกได้หรือเปล่า โอ้โห น่าจะไหวอยู่ครับ โอเคฮะ ตอนนี้ รอเขาปล่อยหมัดนะครับ แยบไปก่อน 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 เอาหลบได้แล้วก็ฮุกขวา หมัดหนักของเราครับ ฮุกขวา แยบไป แยบไปก่อน อัปเปอร์คัต ได้ไหมโอ้ยมันหลบพอดีว่ะ เอาหลบคืน อุ้ย ฮุกขวาไม่ได้ครับ แยบไปก่อน เอาหลบได้แล้วก็ฮุกขวา โอ้โห มันหลบว่ะ มาดิ ปึ๊บ อืม ฮุกขวา อัปเปอร์คัตไป อัปเปอร์คัตไปอีกหนึ่งที อืม ลงไปแล้ว โอ้ยอย่าบอกว่าลุกขึ้นมานะ ไม่น่าไหวแล้วผมว่า ไหวว่ะ เฮ้ย ไม่ไหวนะครับ น็อกแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห เกือบไม่ชนะนะ รอบแรกเรานำอยู่สิบต่อเก้านะ ถ้าเป็นคะแนนนะผม แต่ว่ามาชนะน็อกในรอบที่สองนะ ไปลุยเนื้อเรื่องกันต่อครับ ครั้งนี้อยู่ที่ที่สามแล้วฮะ ถ้วยที่สามแล้ว เอา Boxing Night ก่อนเลยครับ อันแรกมันโผล่มาเราก็ต้องเล่นกันกับมันหน่อยนะ ไปดูกันเลย ต่อยกับใครเนี่ย Defeat three opponent in a row to receive a great prize โอ้โห มีสามตัวเลยนะ ถ้าผมถ้าผมแปลไม่ผิดนะก็คือเราต้องชนะถึงสาม สามครั้งนะครับผมเพื่อจะได้รางวัลนะ ไปไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับขึ้นสังเวียนตุ้ยขึ้นสังเวียนมวยกันเลยนะฮะ ไม่ได้ cast นานนี่รู้สึกว่าพูดคำพูดนี่จะแปลกอะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย อุ้ยอย่าบอกว่าตายนะ ฮุกขวา แยบไปก่อนแยบไปก่อน หมัดแล้วเมาแล้ว แยบ แยบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาดิมาดิ อุ้ยมันไม่ค่อยต่อยเลยวะ รอ stamina ก่อนอืม ต่อยลำตัว อุ้ย หลบแล้ว uppercut ไม่ค่อยแรงเลยฮะอืม อืม อืมซัดมั่วเลยล่ะอืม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  โอเค เราหลบจังหวะดีๆแล้วก็ใช้ท่าครับผมอืมต่อยไปตัวลำตัวแยบไปหมัดหน้าแล้วก็ฮุกที่ลำตัวซ้ายอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ uppercut เอ้ยไม่ใช่ฮุกนี่ว่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันเอาเหมือนผมเหมือนกันว่ะโอ๊ยมือละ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  มือละมือละ โอ๊ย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  ทำอะไรเนี่ยโอ้โหมันหลบได้ว่ะ อุ้ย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  อุ้ย ถ้าระฆังไม่มานี่ผมน็อกว่ะ เล่นยากเหมือนกันเนี่ย ผมว่ารอบแรกเราน่าจะแพ้มันนะหมายถึงว่าคะแนนอะ เราต้องมาดูยกที่สองครับผมว่ายังไงนะ อืม หลบได้ฮุกขวา อุ้ยอุ้ยหลบผิดหลบผิดกันไว้ก่อนครับกันมันไว้ก่อน จับมันไว้ก่อนครับไม่ไหวแล้วครับตอนนี้ อืม อุ้ย stamina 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 หมด stamina หมด โอ้โหหลบครั้งเดียวก็หมดแล้วเหรอมันต้องหลบแม่นๆว่ะ มันต้องหลบแม่นๆว่ะ โอเคหลบอือหือใช้ท่าครับผมอ่าแยบขวาตัดลำตัวซ้ายอีกครั้งหนึ่งแล้วฮุกขวาได้ไหม อืม มาดิ มาดิเอาดิมาแล้วครับจังหวะนี้ มันกอดผมว่ะโอ้โหอุตส่าห์ใช้พลังงาน อืม อืมลงไหมลงฮะ นับแล้วนับแล้วนับแล้ว ยกสองเราน่าจะได้เปรียบครับผมเรื่องคะแนน มา อืมเอาประคับไปหนึ่งที อุ้ยไม่ได้วะยกสามต้องเอามันให้ลงนะเพราะว่าคะแนนจะสูสีกันอยู่นะครับตอนนี้ แต่ว่าเราได้นับยกสองไง มา เจอกันอีกหน่อย หมัดขวาครับผมบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะนี่ไงเราเอาประคับไปหนึ่งทีไม่ได้วะ อืม อุ้ยอุ้ยมันใช้ท่ามันใช้ท่าโอ๊ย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 เมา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 อยู่เมาอยู่แป๊บนึง กัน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  เอามาโดนโดนไปดิโดนไปดิ โยกโยก โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว stamina หมด หลบได้ฮุกขวาอัปเปอร์คัตต่ออืมโอ้ยโดนนิดเดียวเอง มาดิมาดิ มาดิ เฮ้ยหลบ เฮ้ยก่อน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 โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว อัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัตเลยอัปเปอร์คัตสวนแล้วก็ใช้ท่าตัดลำตัว แยบไปที่หน้าแล้วก็ฮุกซ้ายข้างลำตัว ยังไม่ลงฮุกขวาอีกอืมไม่ลงอีกฮะ หลบหลบหลบได้ฮุกขวาโอ้ยลงไปแล้วครับจังหวะนี้ โอ้ยนอนแล้วอะ ไม่น่าลุกไม่น่าลุก อย่าบอกนะ เฮ้ยชนะว่ะ โอ้โห หนักหนักหนักแมตช์นี้ โอ้เราชนะทุกแมตช์เลยนะทั้งทุกทุกรอบเลยนะครับผมถ้านับคะแนนนะ ไม่ได้ดาวเลยเหรอ อ๋อยังไม่เสร็จนะครับผมเหลืออีกคนนึงนะ อย่างที่ผมบอกเอาว่าต้องสู้สามคนนะโอ้โหคนแรกก็เอาผมเกือบตายแล้วอะคือมันต้องรอจังหวะดีๆครับจังหวะเรายังไม่คุ้นชินกับเกมนี้ไงฮะ โอเคไม่เป็นไรผมไม่ใช้แล้วกันนะครับ อัปเปอร์คัตครับบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage ฮะ อุ้ยอุ้ยมาเป็นชุดมาเป็นชุด อืม อัปเปอร์คัตไปดิ ยกรับอัปเปอร์คัต โยกแล้วอัปเปอร์คัตมาพลังมาพลังมาแล้วพลังมาแล้วตัดพลังมาแล้วพลังมาแล้วไอ้ใส่ใส่ยับยับแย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 บอัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัตแยบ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 อ้าวพลังหมดแล้วพลังหมดแล้วเตรียมตัวก่อนแป๊บนึง อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหมันใช้พลังเอื้อ ตัดลำตัวโอ้ยเจ็บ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  อัปเปอร์คัตไปหนึ่งที อืม อืม เอาสายท้าต่อตัดลำตัว แหย่ไปที่หน้าซ้ายแล้วตัดลำตัวซ้ายอีกครั้งหนึ่ง อืม อาการไปก่อน ไม่ออกหมัดเหรอ อัปเปอร์คัตไปหนึ่งที อุ้ยมันหลบว่ะ อืม อัปเปอร์คัต อัปเปอร์คัต การไปก่อนโอ้โห เลือดมันเยอะหรือเปล่าเนี่ยตีไม่ค่อยลงเลย หน้าตาเรานี่ยับยับพอๆกับผ้านะฮะ มารอบสองต้องลงบ้างแหละมา อู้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  อู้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  อืม เอาเอาดีเอาดีหลบหลบละซัดหลบละซัด เอาหลบแล้วซัด อัปเปอร์คัตครับโดนด้วยโดนด้วยเอามา โอ้ยมันหลบได้ว่ะ โอ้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 เป็นเซตเป็นเซตมันเป็นเซตมัน combo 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 มันเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงจับจังหวะก่อน อัปเปอร์คัตได้แล้วก็ใส่ต่อเนื่องครับผม ตัดลำตัวแยบไปที่หน้าซ้ายแล้วตัดลำตัวซ้ายไปหนึ่งที อัปเปอร์คัตมาเอา พลังยังหมดพลังยังหมด มาแล้วโอ้โหซัดไปได้ดอกเดียวครับลงไปแล้วครับจังหวะนี้ ข้าวต้มมัดของเราครับทำได้ฮะ นับยกสองนะครับทางด้านของฝั่งนั้น โอ้ยังลุกขึ้นมาได้นะ อุ้ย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 อืมไม่พักไม่พัก โหนลงไปซะลงไปลงไปเย้ น็อกปะเนี่ยน็อกปะเนี่ย เว้ยพี่อย่าลุกเลย กลับบ้านไปนอนเถอะ เย้ ชนะอีกแล้วโอ้โห น็อกยกน็อกยกสองเลยอ่ะโอ้โหยังโหด โอ้โหยกแรกตีกันสูสีมากสิบต่อเก้านะฮะ ก็ยังไม่ได้รางวัลอยู่ดีนะเพราะว่ายังต้องรออีกแมตช์หนึ่งนะซึ่งตอนนี้พลังงานของเราก็หมดแล้วนะครับ ไม่สามารถสู้ได้สู้ได้หรือเปล่า โอ้มันใช้เพชรอะ เอาโอเคฮะไม่เป็นไร ใช้ไปเลยครับเจอกับคนสุดท้ายแล้วเพื่อชนะรางวัลที่ยิ่งใหญ่นะฮะ หวังว่าเราจะสามารถชนะได้นะครับผม มา ลุยกันโลด โอเค โอ้โห เอาเด้เอาเด้หลบได้เว้ย หลบได้เว้ยเออมาเปิดหน้าดิ เปิดหน้ามาดิ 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันตัดลำตัว เอาอืมใช้ท่าหน่อย แยบไปที่หน้าแล้วตัดลำตัวซ้ายไปหนึ่งที มา อืม อืมอัปเปอร์คัต โอ้โห เดี๋ยวนะ ยังหลบมันไม่ได้สักทีเลยฮะ มันหลบผม เอาหลบได้อัปเปอร์คัตไปหนึ่งทีโอเคแยบแยบแยบก่อน อืม แยบไปก่อน แยบลำตัว แยบลำตัว อืม อัปเปอร์คัตหน่อยอืมขอหน่อยขออีกทีหนึ่งขออีกทีหนึ่งโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ต้องใช้อะไรทั้งนั้นครับ เราแสดงกันสดๆกันเลยทีเดียวในสนามแห่งนี้ มา ต่อยลำตัวน่าจะ อุ้ย เอาหลบได้เอามาแล้วพลังมาแล้วโอ้โหมันยืนนอกเกินไปอะ หลังหักแล้วมั้งหลังหักแล้วมั้งหลังหักแล้วมั้งอุ้ยมันกอดว่ะ เอาไป เอาใช้ท่านะครับตัดลำตัวแล้วก็แยบไปที่หน้าแล้วก็ตัดลำตัวซ้ายอีกทีนึง ฮุกขวาหน่อยได้ไหมฮุกขวาได้แล้วลงไปแล้วครับจังหวะนี้ โอ้โหติดกับเชือกเลย นับแล้วครับยกสองฮะ ยังลุกขึ้นมาได้นะครับผม อืม อืม เอาหลบได้แล้วอัปเปอร์คัต อืมมันก็หลบผมเหมือนกันว่ะ อุ๊ย โอเค เอาหลบได้แล้วก็อัปเปอร์คัตโอ้โหมันแน่นว่ะ อืม โอ้มาเป็นชุดเหรอพี่มาดิแลกกันเลยแลกกันเลยอืมเอาตัดลำตัว แยบหน้ามาหนึ่งทีแล้วก็ตัดลำตัวลงไปนอนกลองกันเลยทีเดียว เอาระฆังช่วยปะนะ ยังนับอยู่ครับตอนนี้ ไม่น่าไหวครับผมแล้วก็เรียบร้อยครับผมเจ้าหนุ่มขนมต้มมัดอ้าวมันชื่ออะไรวะเนี่ยเจ้าหนุ่มข้าวต้มมัดครับผมชนะไปฮะในรอบที่สามครั้งนี้ เค โอ เอาดิใครจะมาใครจะมาใครจะไปก็ช่างหัวเขาสามดาวไปเลย โอเค นี่ครับมีมีหนวดด้วยนะมีหนวดมาเพิ่มเลยนะฮะ โอเคถือว่าหนักหน่วงมากพอสมควรเลยนะครับสำหรับ part นี้นะฮะโอเคผมขอจบ part นี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามคลิปใหม่จากทางช่องของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับผม see you again ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคน